ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาดูแนวทางฮานอยของมาดามยูนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้มาดามยูให้เด่นที่ สอง และ ศูนย์ นะคะ สำหรับชุดตัวเจาะฮานอยวันนี้ค่ะ สองสี่ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์เก้า สามตัวหมุนวันนี้นะคะ สาม สอง ศูนย์ ตัดเล่นตามชอบได้เลยค่ะ แนวทางวันนี้มาดามยูให้เด่นที่ สอง และ ศูนย์ นะคะ วันนี้มาดามยูให้เด่นที่ สอง และ ศูนย์ นะคะ แต่ว่าตัวชอบตัวเดียววันนี้มาดามยูชอบ ศูนย์ ค่ะ ชุด สาม ตัววันนี้ หนึ่ง หางนะคะ สาม สอง ศูนย์ ตัดเล่นตามชอบได้เลยค่ะ ส่วนตัวเน้นวันนี้นะคะ มาดามยูเน้นที่ สองแปด สองเก้า ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์เก้า นะคะ เป็นตัวเน้นตัวชอบฮานอยวันนี้ค่ะ ทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ